เชิญท่านนิรัตน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนิรัตน์ อยู่ภักดีสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชัยภูมิ กราบเรียนท่านประธานนะครับผมคงไม่ลงไปในรายละเอียดของกสทช.นะครับแต่จะอภิปรายในเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินก็กราบเรียนท่านประธานนะครับ ก็ฝากท่านตัวแทนจากคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะครับในเรื่องของการล่าช้าของการก่อสร้าง ครับ ท่านไม่ต้องไปดูอื่นไกลครับ ตัวสำนักงานเองเนี่ยผมยังนึกไม่ถึงเลยว่าถ้าผมนึกไม่ออกว่าถ้าผู้รับเหมาเนี่ยเขาทำงานตามงวดงานที่ท่านมีอยู่เนี่ยป่านนี้แล้วเสร็จ ท่านคงย้ายเข้าไปอยู่ได้ประมาณปีหรือสองปี นะครับท่านคิดดูครับถ้าผู้รับเหมาทำงานเนี่ยตามงวดงานแล้วแล้วเสร็จเนี่ยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินคง คงจะไม่มีมารายงานเราวันนี้กราบเรียนท่านประธานนะครับไปถึงสำนักงานนะครับว่าการล่าช้าของหน่วยงานเนี่ยบางหน่วยงานเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาในงบประมาณของเราครับท่านประธาน งานล่าช้าของงานมีอยู่แค่นิดเดียวครับหนึ่ง ผู้ประกอบการขาดสภาพคล่อง สองนะครับผู้ประกอบการ เบิกเงินงวดมากกว่าเนื้องานมีเท่านั้นเองครับ เพราะที่ผ่านมาประสบการณ์ผมสามสี่ สามสี่หน่วยงานของหน่วยงานของรัฐผมเข้าไปช่วยให้เสร็จเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ว่าผู้หน่วยงานมีความจำมีความต้องการจะใช้งานหรือไม่ท่านเองครับผมเข้าใจว่ากสทช.เนี่ย ปล่อยมาสิบกว่าปีเนี่ยเข้าใจว่าไม่อยากจะใช้งานมากกว่าครับกราบเรียนท่านประธานนะครับ